ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชาวเลกับผมเจ้าชายกรุ๊ปนะครับกับวัน ที่ 13 ของการวางลอบนะครับ วันนี้ก็อย่างที่เห็น หัวคลิปนะครับก็คือกรุ๊ปลงรอบเพิ่มแล้วนะฮะ แต่วันนี้ก็คือเนี่ยก็ วางต่อจากเมื่อวานนะครับก็รู้อยู่ว่าน้ำมันเสียนะครับแต่ว่า เผื่อลุ้น ว่ามันมีนะครับเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วที่วางช่วงเดือนนี้ น้ำเสียมันก็วางได้คือจริงๆน้ำเสียมันก็วางได้แต่มันขึ้นอยู่กับอากาศอย่างอื่นนะ ก็เลย จะลองไป สุ่มดูทั่วๆนะครับ วันนี้ก็จะวางแบบทั่วๆเลยนะฮะ แล้ว ก็เหมือนเดิมครับสเต็ปเดิม ก็คือพัดถิ่นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ แล้วเดี๋ยว มาดูกันว่า จะได้ปูไหมนะฮะหรือว่าก็จะ fail แบบปกติ fail จนชินอะตอนเนี้ย โอเคกูก็จะวางเนี่ยในป่านะฮะแล้วก็ข้างนอกนู่นริมป่าแล้วก็ตามแนวหิน ทุกที่นะครับวันนี้รอบก็ประมาณ80ลูกแล้ว หลังจากที่เอาขึ้นขึ้นลงลงมานานนะครับ ก็ลูกแรกนะครับ อย่างนี้เลยท้ายเรือพ่อเนี่ยแหละ วันนี้ก็มีลมนะครับก็ บางช่วงก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเพราะว่าลมมันเข้า เดี๋ยวเราไปวางลอบกันครับ ก็เดี๋ยวแถวนี้กุ๊บจะวางในป่าด้วยนะครับแล้วก็ วางข้างนอกด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว เสร็จแนวนี้กุ๊บก็ออกไปวางแนวหินเลย ครับตอนนี้กุ๊บก็วางรอบใกล้จะหมดแล้วครับเหลือประมาณ10 กว่าลูกครับ ตอนนี้ มีปัญหาคือ โทรศัพท์ เมมจะเต็มแล้ว ก็ยังไงก็ผมจะปิดคลิป ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วยังไงตอนเย็น เราจะได้เจอกันอีกรอบนึงนะครับ ก็กุ๊บก็คิดว่ากุ๊บจะมา ไม่กู้ก็ย้ายอ่ะเย็นนี้ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูน้ำดูอากาศก่อนนะครับ ก็สำหรับคนที่เพิ่งมาดูกุ๊บเป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กุ๊บด้วยนะครับเพื่อให้กุ๊บมีกำลังใจในการพายเรือต่อไปนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เก็บบรรยากาศแล้วเนาะ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ วันนี้ก็ แค่มาวางนะครับ ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชาวเลกับเย็นวันที่ 12 นะครับ จริงๆไม่ใช่ 13 นะ คือหลงวันนะครับ เมื่อเช้ามาบอกว่าวันที่ 13 วันนี้ยัง 12 อยู่นะครับ ก็ คลิปใครดูคลิปก่อนก็จะเห็นว่า ข้ามวันที่ 11 ไปนะฮะ ก็เย็นวันนี้กูก็จะออกทะเลไป กู้ลอบนะครับ แล้วก็ย้ายลอบบางส่วนเข้าข้างในนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้คุยกับพี่เขาบอกว่าข้างนอกไม่ได้เลย นะแล้วเราวางข้างนอกไว้แถวหนึ่งนะครับ ก็ จะย้าย นิดนึงครับ ย้ายบางส่วน เอาให้ข้างนอกมันห่างกว่าเดิมนะครับ ที่กูวางไว้มันอาจจะถี่ไป นะแล้วก็ กูได้วางลอบในคลองไว้ลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกัน นะครับ เมื่อกี้กูวางตอนเช้ากูวางไว้นะครับ ก็สรุปว่า ได้ปูดำมาตัวหนึ่งนะครับไซส์ สวยเลยอ่ะ2 4 6 8 8 เซน 10 เซน กระดอง10 เซนนะครับ ก็สวยอยู่10 เซนมัว เฮ้ย2 เซนครึ่งนี่2 เซนครึ่งก็5 เซน10 เซน ประมาณ12 13 เซนนะครับ กระดอง13 เซนก็ไปหารเป็นนิ้วเอา ก็โอเคอยู่นะครับเป็นน่าจะเป็นตัวผู้เลย ตัวผู้นะครับ ก็แน่นอยู่นะครับ เป็นปูดำกล้ามแดงแป๊ดเลย ก็โอเควันนี้แน่ๆไม่อดละนะครับ เดี๋ยวเราจะ เราใส่ตะกร้านะครับ แล้วก็ ไปข้างนอกกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเรือครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราก็จะกู้จากข้างในออกไปข้างนอกนะครับ แต่ว่า ข้างนอกนะครับ เราก็จะ เก็บลูกเว้นลูกนะครับ เพื่อที่จะย้ายเข้ามาในคลองเพราะว่า นี่เราได้ตัวความหวังนะครับ มาหนึ่งตัวตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นตัวความหวังเรา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย วันนี้กูก็เอาเหยื่อมาเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนเหยื่อเนี่ย สมมุติว่าเรามี80 ลูกนะครับ การวางก็ต้องเอามา80 ชิ้นใช่ไหม แต่ว่าการกู้เนี่ยเอามาไม่ถึง เรามาลุ้นเอาข้างหน้าว่า เหยื่อจะพอไหม เพราะนี่กูมาแค่20 ชิ้นเอง เดี๋ยวรูเหลืองรูเหลือง โอ้น้ำเย็น ขอย้ำนะครับวันนี้วันที่12ของการวางลอบนะครับไม่ใช่13นะ เมื่อเช้ามึน วางจนหลงอ่ะ อันนี้ก็เป็นลูกปูไซส์2 นิ้วนะครับ แล้วก็ได้ปลามาตัวหนึ่ง ตอนแรกว่าจะไม่มากู้หรอกครับเนื่องจากที่มีปัญหาเมื่อเช้าคือเมมจะเต็มนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ถ่ายโอนเข้า External Hard Disk เรียบร้อยแล้ว เพื่อรอการตัดเนาะ อันนี้ก็โทรศัพท์ว่างๆเลยไม่มีอะไรเลยถ่ายได้ 2-3 ชั่วโมงเลย อ้าว เนี่ยปูออก ช่องไหนวะ แล้ว ปูนี่น่าจะเป็น ตัวเล็กนะครับ ลอบใหม่กิ๊ก ได้กุ้งแล้วครับ ได้ปูด้วยเห็นเลยครับ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่มาก เนี่ย นะ เพราะน้ำมันน้อยครับเราเลยเห็น แล้วก็มีปลามาอีกตัวนึง ได้ปลาแล้ว โอ้ โห มาเลย นะ โฟกัสสิ โฟกัสสิ ไม่โฟกัส เบลอเลย ทีนี้มัน นี่เราเห็นอย่างนี้นี่ นะ สุดยอด ได้มา2ตัว แน่นทั้งคู่นะครับ ฮ่าชื่นใจ โอ้ ตัวใหญ่มากดูดิ ได้2ตัวนะครับอุ้ย นี่ตัวเฮ้ยชึบเฮ้ย ตัว แต่ว่าปูไม่ไล่ นี่ได้2ตัวนะครับ ปูดำตัวหนึ่ง อันนี้คือปูดำนะครับ ดูอันนี้คือปูใบ ปูใบออกก่อน นี่ครับปูดำที่ได้เมื่อกี้นะครับ อันนี้คือปูดำที่อยู่ตามแนวป่าแนวหินดูท้อง อย่างเงี้ยโคตรแน่น แน่นมาก อือหือ นี่นะครับสุดยอด ปูออกครับเหลือแต่ นิ้วก้ามทิ้งไว้ให้นะครับเนี่ย ไป แล้วดูเหยื่อ โอ้โห ตัวแม่งออกไปได้ <coughs> แต่ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่า ก็ไซส์ใช้ได้อะ อ๋อไม่ได้ออกไม่ได้ออก นี่ ขาข้างบน งาม เชดโด นี่อีกตัวนะครับ ตัวนี้เทใส่เรือนะครับแล้วก็ วางรอบ คืนนะเพราะว่าคุณไม่มีรอบเปลี่ยนละ วันไหนดีวะเนี่ย เหยื่อหายอีกแล้ว โอเคครับเหลือลูกสุดท้าย ชี้หายแบตจะหมดโอ้ มาเช้าก็เมมเต็มนี่ก็แบตหมด ไม่เป็นไรหมดก็หมดไปเลย ลูกท้ายแล้ว โอเค ดัน โอเคครับตอนนี้เราก็เก็บหมดแล้ว ก็ ผลงานวันนี้นะครับ4ตัวกับ3ตัว ปูใบวันนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ปูใบวันนี้มีแค่เท่าไหร่ 2-3 ตัวเอง แล้วก็ได้กุ้งมาหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำนะครับกุ้งนี่ก็จะไปใส่ในบ่อนะครับ เดี๋ยวต้องถ่ายน้ำใหม่ โอเคครับอ้าว subscribe ยัง subscribe เลย ให้ไวเลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ทำให้คุณมีกำลังใจในการพายเรือต่อไปนะครับ กดไลค์กดแชร์ subscribe ไปเลย แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันกับวันที่13นะครับวันนี้12นะย้ำ12พรุ่งนี้13แล้วมาเจอกันครับไปแล้ว